มาค่ะทุกคนมากินก๋วยจั๊บนำกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้มากินก๋วยจั๊บกันนะคะ เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆนะคะ เป็นก๋วยจั๊บสำเร็จรูป ซื้อมาจาก TikTok ใส่หมูสับนะคะ แล้วก็ หมูยอ แล้วก็ผักคะน้าจ้า นี่ ห่อเดียวได้นี่บักหลายหนึ่ง แซ่บ ใส่ว้าย ความ หมูใหญ่โพด กินได้บ่ล่ะ อือหือ ตาย นอนได้บ่เนาะ นัวนะคะ อร่อย ก๋วยจั๊บนี่เป็นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ สิบสามห่อ สองร้อยบาท กดสั่งในตะกร้า TikTok ของใหม่ได้เลยนะคะ ข้างในเขาก็จะมีเส้นมีน้ำซุปนะคะ แล้วก็มีหอมเจียวเนาะ แล้วก็มีพริกป่นมาให้ค่ะ สะดวกสบาย มีติดบ้านไว้ แซ่บ ใครที่เกลียดก้านคะน้า โยนมาทางนี้ด้วยค่ะ กรอบ อร่อย รสชาตินัวนะคะ เส้นเหนียวนุ่ม อันนี้ใส่แต่พริกป่นเพิ่มอย่างเดียว แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ ใครชอบเปรี้ยวเค็มหวานก็ใส่เติมได้ตามที่ชอบเลยนะคะ แต่ส่วนตัวบ่มักมักกินแบบรสชาติ original แบบนี้นะ มาต่อค่ะ <laughs> เมื่อกี้เฮ็ดพริกความใส่บ่กล้าซดไหม แสบท้องตายแท้ๆมื้อนี้ เดี๋ยวนี้บ่สู้เลยนะคะ กับความเผ็ดอะ ไม่สู้ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเอ้ยถ้าจังซี่ก็มักแล้ว อืม พอแหละ ก๋วยจั๊บนี่ใส่หมูสับแล้วอร่อยนะ ป๊าดพริกความไปบักหลายเนาะ อยู่ข้างใต้ ไม่ได้ตอนพริก ไปก่อนค่ะ คลิปนี้ผู้ใดมากระฝากกดติดตามไว้นำด้วยค่ะ